เธอคือเอาจริงอยากกินมาก อันนี้พี่เขาอะทำเค้กมาฝากเรานะ เค้กลอดช่องเค้กทุเรียนแล้วก็เป็นเค้กเปียกปูน
อ่าบอกก่อนนะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโบทีคขนมไทยนะ
คือเอาจริงอยากกินมากรอกลับบ้านไม่ไหวแล้ว กินอยู่หน้าร้านเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นเค้กลอดช่องกะทิโบราณว้าวดูหน้าตาดีทุกคนเขาแปะแผ่นทองมาด้วยน่ากินมากเลยเออ
แล้วให้ดู layer เขาก็จะมีเหมือนแบบเป็นเนื้อเค้กเนาะแล้วก็มีครีมลอดช่องอยู่ตรงกลางแล้วเป็นเนื้อเค้กแล้วก็ครีมลอดช่องอีก
นะ อันนี้ถ่ายให้ดูแบบเรียวๆ <laughs> พี่เขาเพิ่งยกมาให้เมื่อกี้ก็กินเลยจ้ะแม่
ใช่ อดใจไม่ไหวแล้วไงอยากกินมานานแล้วเค้กลอดช่อง
นี่นี่นี่ เออที่พัทยาหากินไม่ได้เนาะ
ใช่ เนี่ยต้องมาบางแสนไง
งงไหม เออนี่จ้ะนี่จ้ะอันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะจ๊ะทุกคนจ๋า
นี่นี่นี่ กับเค้กลอดช่องแบบนี้จ้ะ
เอาไปจ้ะแม่
ไปอือหือเออเอาจริงนะไม่เคยผิดหวังกับขนมไทยร้านนี้เลย
อือหือ เออ
คือมันมีความหอมกะทิมันๆแล้วก็มีความนุ่มของเค้กอ่ะ
หูดูดิ
อืม
ดูตัวลอดช่องดิตัวลอดช่องเขาเป็นสีเขียวแบบเขียวใบเตยแบบน่าจะหอมมากไหมหอมไหม
หอมใบเตยมากแล้วก็หอมกะทิมากเธอ แล้วที่ชอบคือร้านเนี้ยเขาจะไม่หวานมาก
เออนี่นี่นี่ให้ดู texture ข้างๆเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมตัวลอดช่องเขาเป็นแบบเนี้ยเธอไม่ได้เหมือนลอดช่องที่ขายตามตลาดนะจ๊ะ
ใช่
อือหือ <laughs> ดูหน้า
โอ้อร่อยมาก
<laughs> เธอเธอเบาๆก่อนมีอีกสองกล่องเขามีทั้งหมดสามสามอย่างใช่ไหมให้มาลองอันนี้เป็นเค้กทุเรียนครีมสดนะทุกคนเปิดให้ดูเลยดีกว่าเมื่อกี้เราแกะแล้วโอ้ดูเขาใส่ทุเรียนมาเป็นลูกแบบนี้เลยเธอแล้วเป็นครีมสดนะพี่เขาว่านะลองดูสิ
ใช่ ใช่ แล้วคือหน้าร้อนปีนี้ก็คือกินทุเรียนแบบฉ่ำมากแม่
<laughs> เอาไปฮะลองดูลองตักดูเลย
มาเอาตรงนี้ก่อนไหมหรือเอาตรงทุเรียนเลย
เออเอาเลยเอาเอาเลยเอาเลยตรงไหนก็ได้ลองตักดูเร็วๆไม่ต้องเตรียมต้องอะไรทั้งนั้นแหละนี่อันนี้จะเป็นครีมสดนะจ๊ะแม่จ๋า
อ่าได้ ว้าว
อุ้ยขนุ่มนุ่ม
ใช่ใช่ดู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 โอ้โห
ครีมสดมันจะแลแบบไม่ได้หนืดว่ะเธออ่ะลองกินดูอ่ะ
คือมันจะแบบไม่ได้เซ็ตตัวแข็งเป็นก้อนๆอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
อืม
อืม
กลิ่นทุเรียนคือตีจมูกขึ้นมาอย่างนี้เลยจ้ะเฮ้ยเธอ
<laughs> ก็นึกว่าเป็นไร
กลิ่นทุเรียนคือดีมาก อืม
อันนี้เขาเอาเม็ดออกแล้วมั้ง
ใช่เขาเหมือนแบบมาให้พร้อมทานเลยไง
นี่ อ๋ออันนี้เป็นเนื้อทุเรียนเลย
เขาว่านะเขาต้องมีแบบผสมเนื้อทุเรียนไปในครีมแน่เลยอ่ะ
อ๋อ ใช่ไหม
คือกลิ่นมันหอมแบบหอมมาก
นี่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 ให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะทุเรียนกับครีมสดกับเนื้อแป้งเค้กนุ่มๆนะครับอือหือ
นี่ เอาเลยปะชอบตรงครีมสดมาก
เออนี่
มันไม่ไม่หวานเลี่ยนอ่ะ มันกินได้เรื่อยๆเลยอ่ะดูดิ
ติดลิ้นไหมไม่ติดเนาะ
ไม่ติดลิ้นเลยเนี่ยกินไม่อยู่แล้วเนี่ย
<laughs> เหลืออย่างหนึ่ง <laughs> อันนี้เขาขายกล่องเท่าไหร่วะเนี่ยเธอเดี๋ยวไปถามให้พี่เขาสิเดี๋ยวพี่พี่
แต่เขาเห็นมีขายอยู่แต่เหมือนเป็นไซส์เล็กกว่านิดนึงใช่
เหรอ พี่พี่เขาขายเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้พี่เขาเอามาฝากไงก็อยากถ่ายรีวิวให้ดูแต่ร้านเค้กร้านนี้เราซื้อประจำอยู่แล้วโบทีกอะ
ใช่ชอบกินขนมไทยร้านเขามาก ยิ่งบัวลอยนะ คือโคตรทีเด็ดเลย
บัวลอยนี่บอกเลยไปกินร้านนี้แล้วคือกินร้านไหนไม่อร่อยอีกแล้วอันนี้ไม่ได้พูดอวยนะมาลองกันดู
ใช่ อันนี้เขาจะเป็นพายเปียกปูนใบเตยหอม
ร้านโบทีก อ่า
อ่าอันนี้เขาก็จะมีเป็นเปียกปูนแบบนี้เนาะ
กะทิไหม
แล้วข้างล่างอันเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนแครกเกอร์ อันนี้จะไม่ได้เป็นเนื้อเค้กแล้วนะ
crumble
เออ
crumble ป่ะแครก เกอร์
crumble cracker อะไรนั่นแหละ เดี๋ยวลองชิมกัน
เออ เรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะเราไม่ค่อย เชี่ยวชาญขนมเท่าไหร่เนาะ
ใช่แต่เรื่องกินอ่ะเราไม่ยอมแพ้หรอก
<laughs> อันนี้จะเป็น
อ๋อเขาว่าเป็น feel อย่างนั้นแหละเธอเป็น feel เหมือนแบบเนี่ยชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไทยๆไงมันก็จะเป็นเปียกปูน
โอ้ อันนี้เป็นกะทิหรือครีมวะเธอลองเธอลองสิ
อืมอืม
อือหือ
ข้างล่างคือแครกเกอร์แล้วแล้วตรงเนี้ยจะเป็นกะทิแต่ตรงเนี้ยเป็นเปียกปูนใบเตยหอมมาก
กะทิเหรอ ใบเตยดูสิดูสีใบเตยสิแม่อ
อ๋อแล้วนี่เห็นืไหมมีเนื้อกะทิด้วยเห็นป่ะเห็นป่ะ
ม เออใช่ใช่ใช่ไปฮะแม่จ๋าอือหือ
เอออันนี้ก็ดีคือมันจะมีความแบบหอมใบเตยของเปียกปูนใช่ป่ะนุ่มๆหนึบๆอ่ะ
<laughs> เออ เออ
แล้วพอกินกับหน้าเนี้ยเขาเรียกว่านะเนื้อครีมมะพร้าวอ่ะอร่อยมากแล้วมันก็จะมีความกรุบๆของแครกเกอร์
ครีมมะพร้าวเป็นครีมมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ดู
อ๋อดูดูหกหมดแล้วแม่อือหือพอยัง <laughs> กลิ่นทุเรียนตอนนี้กลิ่นทุเรียนคือแรงมาก
อืมแต่อร่อยทุกอย่างเลยเธอ
ใช่นี่เขาชื่อร้านโบทีขนมไทยนะคะนี่จะอยู่ติดถนนเนี่ยเส้นเส้นเลี่ยงหนองมนอ่าหน้าร้านข้างร้านก็มีที่จอดรถอะไรแบบนี้นะนี่นี่นี่ให้ดูก่อนเขามีคลาสเรียนขนมไทยด้วยนะจ๊ะเขาปั้นสดอยู่ในนี้เลยเนาะขนมไทยที่เขาทำออกมาขายอ่ะ
เลี่ยงหนองมน เนี่ย เห็นห้องกระจกตรงเนี้ยก็คือเขากำลังทำขนมไทยอยู่เลยนะ
เออ
ชอบแบบเวลามาแล้วดูเขาทำอะมันเพลินดี
ใช่เธอเก็บไปกินที่บ้านก่อนไหม <laughs> ฝนมันจะมาแล้วเธอ <laughs> เละหมดแล้วดีนะเขาให้มาอย่างละสองกล่องเนาะเขาขายกล่องเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันก็ลองทักเข้าไปดูในเพจเขาได้แต่เห็นเขามีแบบเป็นไซส์แบบขนาดย่อมมามีขายในตู้แช่อยู่
ใช่ อ่าชื่อร้านโบทีขนมไทยเดี๋ยวเราทิ้งเพจกับพิกัดไว้ให้ดีกว่าเผื่อใครอยากมาลองนะ
ใช่ แต่เอาจริงๆอ่ะคนชลบุรีเขารู้จักอยู่แล้วร้านเนี้ยเขาเปิดมานานแล้ว
เออ ใช่อร่อยไหมยืนยันอีกเสียงหนึ่ง
อร่อยมากเอาจริง
โอ้โหดูดฟันได้เลย
ไม่อยากเก็บเลยอะไม่กลัวไม่ถึงบ้านมากเลยต้องรีบเก็บก่อนแล้ว
<laughs> เธอห้ามกินในรถฉันนะฉันบอกก่อนนะทุเรียน
เดี๋ยวเขายกทุเรียนให้แต่ที่เหลือของเขาหมด
<laughs> โอเคโอเค